สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Popcat กันนะครับ เราจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อย่างเงี้ยขี้เกียจกดนะครับ เราต้องกดแบบ อย่า กดแบบรัวมากเลยนะครับท่านผู้ชม กดอย่างรัวเลย อันนี้ยังรัวไม่พอนะครับ มีรัวมากกว่านี้นะ คนดูสิ รัวมากเลย มันรัวเกิน ทุกคนดูดิ 600 แล้ว 600 676 โคตรโคตรเยอะเลยครับท่านผู้ชม ดูสิ อ้าว เด้งไปเกมอื่นเฉยเลย 1,000 ครั้งแล้ว อย่า ขี้เกียจกดแล้วอะ